สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นี่
แล้วกากอง
ครับ อะไรก็
ใส่กองก็ว่า
อ๋อกำลังไซครับผม หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูการพัฒนาหมู่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลสีถ้อยนะ แล้วก็มีการขอความร่วมมือพวกแม่ๆช่วยกันชิมน้ำหมักผลไม้เพื่อสุขภาพของเรานะฮะ และตอนนี้ภารกิจของผมก็มาถึงคิวของการเก็บ ลิ้นจี่จากต้นที่อยู่ในบ้านนะเพื่อ
ลำไยครับ
เมื่อกี้ว่าอย่างเหรอ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
พูดผิดพูดใหม่นะลูก
ผมพูดลิ้นจี่มีเสียงกล้องสะท้อนมาเป็นลำไยนะฮะ ขอโทษครับเราไม่มีคัดไม่มีการตัดต่อนะ เรามาเก็บลำไยครับตอนนี้ผมเก็บแล้วครึ่งต้นครับปีนขึ้นไป กว่าจะตัดมันลงมานะเดี๋ยวยังเหลืออีกครึ่งต้นนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บต่อแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูลำไยที่เราเก็บลงมาก่อนนะฮะโดยเฉพาะสมาชิกที่อดใจรอลำไยของเราครับต้นเดียวในบ้านด้วยนะฮะ ทีนี้ไหม
ก็นั่งได้อะ
ฮะ ได้เลยเอากล้องมานั่งเลยครับนี่ วันนี้เรามี คุณแม่ขันแก้วนะฮะมาช่วยด้วยนะตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวครับ มาช่วยคัดลำไยนะฮะ และนี่ลุงหวินของเรานะฮะเป็น คนปลูกต้นลิ้นลำไยต้นนี้เองนะฮะนี่ วันนี้มาให้กำลังใจด้วยนะฮะ นี่ คุณแม่จันแดงก็ มาช่วยด้วยนะครับนี่เราได้ฟืน ไว้ ก่อไฟ หุงข้าวด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของ คุณแม่ขันแก้วนะครับนี่
อันนี้
เนี่ย
ใส่รวมกัน
นี่ คุณแม่ลีนะมาช่วยนะครับนี่ มาช่วยใส่กล่องตัวนะฮะ เชิญเลยครับ นี่ครับเราจะคัดลงกล่องส่งให้สมาชิก สั่งกล่องละ5 กิโลนะฮะเดี๋ยวเราจะลองบรรจุแล้วก็ลองชั่งดูนะฮะ เราซื้อกล่องจากไปรษณีย์เลยครับครั้งนี้เพราะว่า สมาชิกที่สั่งเรามานี่จะสั่ง5 กิโลบ้าง10 กิโลบ้างเราก็ เอากล่องที่ของไปรษณีย์เลยนะจะได้ใส่แล้วมันจะพอดีนะฮะของเราถ้า มีการเอากล่องมาแล้วเดี๋ยวมันไซส์มันจะไม่เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นกล่องอย่างดีและเป็นกระดาษแข็งอย่างหนาของไปรษณีย์ครับผม และนี่ครับลำไยที่เราคัดมานี่มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่คละกันไปนะส่วนมากก็นี่ฮะ ไซส์ ใหญ่ประมาณนี้กินได้นะฮะนี่ ฝีมือการใส่ กล่องลำไยนะ ของปาลีครับเดี๋ยวลองมาดูครับ สมาชิกอดใจรออีกนิดนึงครับวันนี้เราเก็บตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าเราจะไปส่งที่ไปรษณีย์เลยนะฮะ นั่นนี่ผลงานการคัดนะเราจะคัดเอาลูกที่เสียออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ลูกอื่นเสียไปด้วยนะฮะ โชคดีว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะฮะเรายัง สามารถเก็บลำไย ไม่ใช่ลิ้นจี่นะลำไยนะ <laughs> หลอนครับเมื่อกี้หลอนมาก <laughs> นี่เป็นไงบ้างครับป้าแก้ว ลำไยหวานก็
หวานสิ
ลองจิ้มจิ้มจิ้มสักแกนละจิ้มสักแกนจิ้มพอสักแกนละ
กันน่ะ
แกะ
หวานเลยป้าแก้ว
แกะให้พอ
มันน้องกองนี่เขาบ่ต้องนี่กะ
ครับ
เขาก็ต้องได้ดันไปอ่ะอันมันดีแหละ
หวาน
หวานแหละ
หวาน
สุดยอดครับผม นี่
ใส่ปุ๋ย
นะเป็นธรรมชาติเลยนะฮะ
ธรรมชาติ
กล่องฮันเดียวเขาแพ็คขึ้นแน่นน้อยก็ได้ครับ ใส่กล่องลงไปแล้วเดี๋ยวผมแพ็คให้หมูกำ
อร่อยดี
นี่ครับ ไซส์
คงจะอร่อยจังเลย
<laughs> และนี่คุณแม่จันแดงก็ ลำไยไม่สนครับสนฟืนครับตอนนี้ <laughs> เพราะที่บ้านนี้ดังเตาถ่านกันนะฮะ เป็นไงบ้างแม่ลำไยต้นนี้
สุดยอดอร่อยมาก
สุดยอดนะ ใครเป็นคนปลูกนะ
ลุงหวิน
น้องหวิน นี่ครับ
จะไปทำฟืนไว้
ยังเหลืออีกครึ่งต้นครับเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปฟันลงมาอีกนะฮะ เพราะว่าตรงเตี้ยๆเราเก็บไปหมดแล้วนะรสชาติของลำไยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมเก็บมันไว้ให้สุกที่สุดเท่าที่จะสุกได้นะ หลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมผมต้องรอให้มันสุกมากขนาดนั้นด้วยนะเพราะว่านี้ฮะ พิสูจน์ให้ดูนะครับว่า ลำไยเมื่อรอให้สุกจนถึงที่สุดแล้วเนี่ย เนื้อมันจะกรอบ เนี่ยแห้งกรอบอร่อยครับนี่ หวานครับลำไย แล้วลูกเล็กๆมันก็จะสามารถกินได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นาน ให้นานจนลูกเล็กสุกพอดีก็กินได้ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ครับ ถ้าเราเก็บเร็วกว่านี้นี่ลูกเล็กมันจะยังไม่สุกเต็มที่ก็กินยังไม่ได้นะครับ กับพรุ่งนี้รอรับได้เลยนะครับผม ต้องขอขอบคุณ แม่ๆทั้ง3คนนะฮะที่มาช่วยกันแพ็ค ลำไยลงกล่องให้กับสมาชิกของเรานะเราขายไม่แพงครับกิโลละ20 บาทเท่านั้นเองนะแล้วก็ออเดอร์เราหมดแล้วนะฮะหลังจากที่ สมาชิกสั่งเสร็จปุ๊บเหลือเท่าไหร่เราจะไปทำน้ำหมักผลไม้เพื่อสุขภาพใครที่อยากชิมน้ำหมักผลไม้โดยเฉพาะลำไยต้นนี้รออีก 5-6 เดือนหากน้ำหมักเสร็จก็ ผลิตภัณฑ์น้ำหมักผลไม้เพื่อสุขภาพก็จะ มาให้สมาชิกได้ลองชิมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะเผื่อใครอยากจะซื้อไปรับประทานดูก็เชิญสั่งมาได้นะติดตามในช่อง G-Folk Sport ของเรานี่แหละครับผมนี่ คลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปพอตะกี้อะไรใส่กล่อง
นี่เดี๋ยวเราจะลองมาชั่งดูว่ากล่องนี้จะหนักสักกี่กิโลนะฮะ ถึง5กิโลกันนะอันนี้ลองเอาจังพอละ
เดี๋ยวแก
นี่เรามีตราชั่งมาด้วยนะฮะ
หวานลั่นน้ำหวานไปหน่อยด้วย
<laughs> หวานล่ำเลย
หวาน
อ่ะน้อง
ครับลองจังมาแล้วครับ
หวาน
หวานหวานได้เนาะแกเนาะ หวานเหมือนคุณรสเนาะหวานจะได้
อีกนิดนึงครับ
แต่งหน้าจับพอดี
ครับผมแต่งหน้าจับพอดี แถมน้อยนะแถมสักอัน5 โลครับสัก 2-3 ขีดเพื่อกล้องด้วยครับเพื่อน้ำหนักกล้องด้วย โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ไปกับลูกพี่